ใครใครที่ใช้เครื่องเนี้ย ใครที่สาธิตวันนั้นใครที่สาธิตออก YouTube
ไม่ต้องอะไรคนตัดหญ้าก็ได้
เขาจับมาเกี่ยวปาก เคยไปเกี่ยว
ผม เครื่องตัดหญ้าเราเนี่ยแหละครับแล้วก็ผมก็ให้ กำลังพลเนี่ยดัดแปลงใส่ กระจังเพื่อเอาไว้เกี่ยวข้าวช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่ชาวนาที่ ที่ประสบปัญหารถเกี่ยวข้าวมันราคาแพงครับแล้วก็ทำให้ต้นทุนในการผลิตข้าวมันสูงขึ้น อันนี้ก็จะเป็นนโยบายของกองทัพบกเลยครับที่ให้หน่วยทุกหน่วยในพื้นที่ของ กองทัพบกเนี่ย ทำยังไงก็ได้หาเครื่องไม้เครื่องมือหรือเอากำลังพลไปช่วยเกษตรกรในการเกี่ยวข้าวหรือรับซื้อข้าวสาร อันนี้ก็เป็นอีก นวัตกรรมหนึ่งของกองพันทหารช่างที่สี่นะครับที่ ได้ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อ ตอบสนองในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนานะครับแล้วก็เป็นการปฏิบัติตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบกด้วยครับ
ครับ
ครับกระจายเป็นหน้าไปเลยนะครับห่างกระจายเป็นหน้าไปเลยครับ นะครับวางเรียงไปเรื่อยๆเลยนะครับ วางวางวางไปเรื่อยเลยเดี๋ยวรถรถมาข้ามเอา
มองกล้องครับ